งวดที่สี่ที่ห้าคือเข้าสองตัวบนล่างบนล่าง มันมาหลุดงวดหนึ่งก็เลยปล่อยไว้
ครับก็เลยปล่อย
ก็เลยบ่เอา
เพิ่งแต่งวดนะหลุดงวดเดียวก็เลยปล่อยแล้ว
ก็เลยปล่อยไว้
ปล่อยเลยก็หลุดบ่นี่เลย
เพิ่นเอามาให้ตั้งแต่รับเข็มมาลาดเนาะเพิ่นส่งมาให้เพิ่นก็ว่าของเพิ่นเขาดี
ครับ
ก็เลยเอาของเพิ่นมางวดบางหันนั้น ก็เลยหลุดไปซะ
ก็เลยหลุดไป
มาเบิ่งสูตรของเจ้าของมันเข้าสูตรเจ้าของ
ครับ รอบนี้สูตรเจ้าของได้คำนวณแล้วบ่
ได้แล้ว
คำนวณออก
คำนวณไว้แล้ว
จ้ะ
ส่วนมากจะเป็น3ตัว2ตัวครับแม่
ส่วนมากมันสิเป็น3ตัว
เข้า3ตัว
เข้า3ตัว
คำนวณออกมาเนี่ยได้กี่ชุดกี่หางครับ3ตัวนะครับแม่
มันสิมีหลายสูตรอยู่แต่ว่าดึงมาหางเดียว
ลายชุดนี่ประมาณกี่ชุดครับ3ตัวนี่ครับ
มันสิประมาณ3หาง
3หาง
สามหางบ่หลายดอกแม่สามตัว
บ่เอาก็เลยดึงมาหาง
บ่เอา
อยากให้มัน
เดียวหางเดียวเลย
ให้มัน
เดียวให้หางเดียวเลย
เดียวเลยที่แม่
จาก3เหลือแค่ชุด
เหลือแค่หนึ่ง
เอาละ
เดียว
ถ้าบ่เข้าก็คือบ่เข้าถ้าเข้าก็คือเข้าแม่นนะ
นี่มันต้องแบบนี้นะแม่เนาะเสียนน่ะ
แต่ว่าส่วนมากคนก็สิมักแบบนี้ เขาไม่ต้องการเยอะแต่ว่า
หางเดียว
ถูกหรือผิดไม่ว่า
แม่
เตรียมรอฟังไว้ท่านผู้ชม
น้อยนี่จัดเต็มได้เลยนะแม่
คันเอามาหลายเพิ่นก็ว่า โอ้ยซื้อเอาเองซะเพิ่นเพราะว่า เอามาหลาย
ให้หลายตัว
ให้หลายปานนี้
ให้เป็นดอกโค
ผู้ใดก็ให้
เป็นเพิ่นว่าให้จังได๋ก็ถือเพิ่นว่าคันหลายโต
หลายตัวปานนี้จังได๋ก็ถือเพิ่นสิว่าจังซั่นเนาะ
แล้ว2ตัวนะครับมีกี่ชุดครับแม่
สองโตมีประมาณ4-5หางนี่ล่ะ
4-5หางเดี๋ยวค่อยเขียนทุกตัวแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยวงกลมเอานะแม่เนาะ
จ้ะ
หาเพิ่นมักน้ำตัวอื่นนะครับ
แม่สูตรนี่มันได้มาจากไสครับ
สูตรหมอเป่า
หมอเป่า
หมอเป่าสูตรของปู
ครับ
ตั้งแต่กี้เพิ่นเป็นหมอโบราณเนาะ
อยู่ไสครับ อยู่เมืองอุบลสูตรเมืองอุบล
เพิ่นสิถือทุกงวดทุกงวดว่าแต่เลขออกมาถือเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นหมอเป่าหมอสมัยก่อนเด็กหน่อย
ครับ
ไข่เด็กหน่อย เจ็บขาตาแดงตาหยังสิเป่านั่นน่ะ
หมอเป่าหมอเป่าไม่ใช่หมอชื่อเป่านะ
หมอเป่า เป็นหมอเป่าหมอถ้ำไปจัง
หมอทำเป่า
ครับ
คาถาเป่ารักษาโรครักษาไข้รักษาโน่นนี่นั่น
ชุดแรกครับแม่จำได้ป่ะครับ
3ตัว
ขอ3ตัวก่อนครับแม่
สามตัวนี่
523
523
523นะคะ FC
523
ขอ3ชุดเต็ม
เอาทั้งสามหางหลุดแม่เพราะว่าเขาเด่นให้เพิ่นเอาตัวที่ว่าขัดมาเนาะ
เอาทั้ง3หาง
ครับเขียนทั้งสามหางให้ FC เพิ่นเบิ่งเลย
คือจำบ่ได้แล้วเนาะ
จำบ่ได้
จำบ่ได้
แม่ไม่เอา
เรามักตัวเดียว
เอาชุดเดียวอ๋อชุดเดียวก็ได้แม่
เอาชุดเดียวซะเราบ่ยอม
บ่ยอม
เอาชุดเดียว
ชุดเดียวเลยเอาพี่น้อง
ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยยิ่งดี
แล้วก็ตัดเอา53 52 32
แค่นี้
2906มีเท่านี้
แม่บอกซ่าๆบัดนี้ลงพิมพ์สิได้ให้
5 3 5 2
อย่างเงี้ยบ่หั่น
53 52
5 523แล้วก็53
2 3
23
ก็ในสามตัวนั่นละหมุนเอา
ตัดออกมาจากนี้
สามตัวก็หมุนเอา
52 53แล้วก็23
29 06
อ๋ออันนี้คือ
ตัวนี้ตัวพิเศษบ่แม่
ตัว
อันตัวนี้คือ06คือซองอยู่ร้านทำซองหัน
อ๋อซองเห็น
ซองเห็น
หาชุดนะแม่เนาะ
สองสองเก่ามาแต่ใส่แม่
สองเก่าเลขมาก
เลขมาก
สองเก่า
อ่ะมีเพิ่มมา
เติมเติมนิดหน่อยนะครับ
แล้วก็ ได้ที่ลานทำ
วงแดงตัวไหนแม่วงแดง
เพิ่มจากเลขสูตร
สองตัว
แดงสองตัวคือ23กับ06
เอาลายเป้นะครับวงกลมไข่ชัด
ลายเป้
ลายเป้บ่วงแดงๆนี่อึ๊บมานะบาท
นะมาให้แม่เบิ่งแน่บัดเทื่อนี้
ได้เวลาโชว์
ให้
ให้แม่ตรวจเบิ่งก่อน
ตรวจสอบนะครับ
ไม่ว่าขอหลายไม่ต้องอะไรเนาะตัวเดียวนี่พอเลย
จักงวดติดกว่าแม่นี่
ตัวเดียวหางเดียวเม็ด
สี่งวดแล้วบ่แม่
เน้นๆแข็งๆนะคะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ถ้ารวมทั้งสองหางมันก็สิประมาณ6งวดติดแล้ว
หกงวดติด
ครับ
สามตัวนี่จักงวดสองงวด
สามตัวนี่มันสามงวด
สามงวดแล้วสามตัวเข้าสามงวดแล้วสองตัวเข้า
สองตัวนี่เขาสามงวด
สามงวด
แม่เอาลงต่ำหน่อยหนึ่งครับมันบางหนาครับ
ครับ
เอาลงต่ำอีกครับ
ผู้ใดมักก็จัดด้วยนะครับ
นี่นะครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
สูตรแม่ดวง
ดวง
ครับ เลขสูตรคำนวณนะครับ ส่วน29กับ06นั่นเป็นเลขชอบแล้วก็ได้อยู่ร้านทำนี่เนาะ
จ้า
ครับ06นี่
ครับแม่
สามตัวเม็ดเดียว
นะครับ
523ก็ตัดออกมาจากนั่นแหละครับ53 52แล้วก็ 23
แคปหน้าจอนะคะ FC สำหรับท่านไหนที่เข้ามาเนาะเป็นแนวทางของแม่ดวงเน้นๆแข็งๆพี่น้องเนาะแม่เนาะ
จ้า
เด็กของแม่ดวงเข้ามาแล้ว กี่งวดนะ
จะงวดก็แม่
หกงวด
หกงวดแล้วหกงวดแล้วนะครับอ่ะนะครับ ใครชื่นชอบก็
แม่เอาลงก่อนครับ
นะครับ
นี่นะสำหรับคนที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบเยอะ
ไม่ชอบเยอะ
เอาเลย3ตัวหางเดียว
ให้แค่นี้เท่านี้
แข็ง
ให้ยืมแป๊บนึงแม่
นะครับ เรียกร้องสามตัวสามชุดก็ไม่ให้
ไม่ให้
ระวังเอาเท่านี้ละ
อ่า
เอาเท่านี้ละบ่เขาก็คือบ่เขา
นี่แหละของแท้
แต่ก็อย่ามาด่ากัน
ครับผิดถือแก้ว่ากันเนาะแม่เนาะ
เพราะว่า ก็อยากให้ได้คือการหามาให้
ครับเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ
ผู้บอกก็อยากให้ถึงนะแม่เนาะ
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเอาผู้เดียวนั่นล่ะ
เอาผู้เดียวเนาะ
สิเอาผู้เดียวนั่นล่ะ
แม่ก็จะเอา
เอาผู้เดียว
แอดมินถามก็เลยบอกเนาะ
อันแอดมินเพิ่นอยากได้ก็เลยบอกเพิ่น
ค่ะ
แอดมินก็จะได้เอาไปแบ่งปันให้กับ FC ต่อไปเนาะครับ
สามตัวหนักๆตัวใดครับแม่
523
สามตัวหนัก
523
ๆมีเท่าใดป้อมใช่เลย
ใจเลยพันคุณพันไปเลย
อ๋อพี่น้องสองโต้แล้วแม่
สองตัวคือ23กับ06
23กับ06
06
มีโฉนดตั้งเจ้าเรือว่าโฉนดเจ้าตู้ใส่รถเด้อ
ตู้โฉนดใส่เลยบ่
ฟังไม่ทันนะคะท่านผู้ชมย้ำอีกรอบหนึ่งสองตัว
2306
สามตัว
523
เอาเท่าไหร่แม่
ตัวที่มักพันคูณพันไปเลย
พันคุณพัน
จ้ะ
ครับอ่ะก็
ขอบคุณ
ขอบคุณแม่ดวงนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่ดวงนะครับ3ตัวหางเดียวนะครับ523นะครับ
มาทางนี้มาที่นี่
2ตัว 53 52 23 29 และ 06 นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ แม่แดงเพิ่นวงกลมให้ด้วยครับเด้อ523 23 06นะครับสำหรับแนวทาง 2 ตัวนะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ ขอโชคดี
เข้ามาทุกงวดนะ
นะ
เข้ามากี่งวดแล้ว
6งวดนะครับ
งวดแล้วนี่
มาเบิ่งก่อนชัดบ่
งวดที่7ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ แม่ดวงนะครับ
แจ้งแล้วครับ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณ
นี่นั่งมุมนี่เจ้นั่งหมอง
แล้วนะครับที่ร้านทำครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจนะครับจำไว้ว่าทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
เดือดไหม
นะทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็วันนี้ก็มาตามแนวทางให้นะครับผมขอบคุณครับ
ไปมานั่งต้น